ครับผมสวัสดีครับผม วันนี้ก็ จะมานี่ครับ มาดูกันว่าวันนี้ผมจะทำอะไร
อะไรจะพาไป
เนี่ยครับผม หินครับผม นี่ครับ เบ็ด เดี๋ยวปักปลากระทิงครับ มาดูกันครับว่าจะได้ไม่ได้ไปลุ้นกันครับ นี่แหละครับผมวิธีการหย่อนของผม นี่ เนี่ย หาตำโพงครับตำรูที่มันหย่อนได้ หย่อนเข้าไปอย่างนี้แหละฮะ เดี๋ยวก็ ถ้ามันมีปลากระทิงเดี๋ยวมันจะมากินเองครับ หย่อนไว้เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเราก็จะค่อยมาดูครับผม ครับผมเดี๋ยวจะทำอย่างนี้ไปเลยเดี๋ยวทำอย่างนี้แหละครับ เนี่ยครับผมก็หย่อนไปแล้วอันนี้เห็นไม้ดีแค่นั้นแหละ เดี๋ยวรอมาดูครับอีกสักพักหนึ่ง ว่ามันจะเป็นยังไงมั่ง ครับผมคอยติดตามรับชมครับ ไปครับผมดูผลงานกันเลย ว่าได้หรือไม่ได้ แป๊บเดียวก็กินแล้วครับถ้ามันมีตัวนะ อยู่เดี๋ยวก่อน โอ้ลื่น นี่อันครับ เนี่ยย่อนอย่างเงี้ยครับ กินเวียดนามหน่อยเนี่ยครับผม อ้าว เรียบร้อยนี่ไงโธ่นี่แจ๋วแจ๋วไปเก็บไปก่อนใส่ถัง
ใส่ไว้ละ ใส่ถังไว้ยัง
ใส่ถังวะใส่ถังวะ <laughs> เดี๋ยวดูกันต่อไปครับผม
พี่ต้องถูกด้วยป่า นี่
เดี๋ยวดูกันต่อไปก่อน ระวังหก ผู้ทอดนิดหน่อย
ฮะ
ดึงออกเลย เดี๋ยวค่อยตอนปลดค่อยนั้น
โอ้ ได้แน่มัน
จะลำบากนะครับผม
อะไรย่อนไว้ก็ได้
ได้แล้วครับผมย่อนแป๊บเดียวครับ มากับน้อง ไม่มีตัว ยังไม่มายังไม่มา เนี่ยย่อนอย่างนี้แล้วแย่ๆไว้เดี๋ยวถ้ามันมีมันกินเองครับ
เพิ่งเคยรู้
ง่ายๆครับผม
ย่อนอย่างนี้แน่
ย่อนอย่างนี้ก็กินครับ ย่อนไว้ไหนมั้งเนี่ยงง <laughs> กี่อันแล้วเนี่ยภูเราดูมา
1 2 3อ่ะ
3 อันใช่ไหม หย่อนไป8 อันครับผม จะจำได้เปล่าไม่รู้ นี่อันนึง
ค่าตัวละโล
อ้าวนี่
อะไรอ่ะ
ปลากระแยง มา เอ้ยแจ๋วเวลาแจ๋วเวลาโดไม่ต้องไปนั่งโต๊ะให้เหนื่อยด้วย เฮ้ยเดี๋ยวใส่เบ็ดเดี๋ยวย่อนมาเดี๋ยวย่อนมา
ก้อนเลยแย่
แยงก็แยงก็แยง
อีกก้อนไม่มีลาย
เหรอไม่รู้เหมือนกันได้แล้วแหละ แจ๋วเวลา
แล้ว
เออ
ดูอีกอันเลยอันโน้นอะ
นี่ครับผมนี่ก็มี <laughs> จะดูกันมีเท่านี้ เหยื่อหมด
หลุด
เหยื่อหมดเดี๋ยวก่อน
เยื่อใช้เยื่ออะไร
ไอเดือนไง เอาหยิบกระบอกน้ำให้พี่หน่อยตรงนั้นอะข้างหน้าแหละ
อ้าวไม่เอาคันนี้ลงเลย
มันไม่มีที่จะทิ่มมาดิ
อะไร
หารูแย่ยาก
ให้เรียนอยู่ในนาทีไม่ได้
นี่ครับผมนี่อันนึง ดูเรื่อยๆครับสนุกดีครับ เหยื่อหมด อะไรวะ แสดงว่าปลาเขาแย่งเยอะ
เออไอ้แย่งชอบกินคนนี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อุ๊ย จะง่ายท้องเอาล้ม นี่ไง โธ่มาแจ๋วไว้ ฮะ
อะไรเลยดิ
กับปลากระทิงปลากระทิง
อะไรกระทิงมีลาย
อ๋อก็ทิ้งลายไง
โอ๊ะ
เออโธ่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู ฮึบไปครับอีกอัน เดี๋ยวครับเดี๋ยวกูให้ดูเรื่อยๆครับ สนุกดีเหมือนกันอย่างนี้
เฮ้ยไม่ทันกันเลยว่ะ ก็ ตึงๆแบบนี้นะ ติดเหรอ
ผมมันนี้หน่อย เอาวางไว้ก่อนก็ได้
ไอ้ทิ้งแน่ อะไรวางไว้อะโอ๊ย
อุ้ย
ไอ้ทิ้งแน่ไม่ตีสาย
โอ้เกี้ยว นี่ปลา
ไม่เอาไว้นะ
ไปก่อนครับเดี๋ยวไปปลดปลาก่อนเดี๋ยวย้ายไปปักอันใหม่ ให้ดูใหม่ครับ ไปครับผมอันนี้มีการขยับอันนี้มีการขยับ อันนี้มีการขยับครับ เรียบร้อย <laughs> อุ้ย ผูกไปแน่น รุดเลยเกือบดี
มา
<laughs> ผูกไปแน่นเว้ย ไปปลาดุกครับผม เมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ไม่ใช่ปลาขยงครับปลาดุกไอ้ปลากด อันนี้ลูกปลาดุก โหนี่มาทำเหยื่อนี่ดีแท้เลย ไปครับเก็บเดี๋ยวเราจะเก็บแล้วเพราะว่าเหยื่อหมดครับผม <laughs> นี่ครับ
ไม่เอา
เหยื่อผมคว่ำครับผม คว่ำครับเรียบร้อยเลยไม่เหลือครับ ไปเถอะ
อุ้ย
เหล็ก5 อันครับผม เหล็ก5 อัน
ทางไปสุดโคได้
เหล็ก5 อันอยู่ไหนมั้งอะจำไม่ได้ เนี่ยครับบรรยากาศ
อยากจะเสียได้กินแล้ว
สนุกสนานครับ เล็กๆน้อยๆผ่อนคลายครับผม นี่อันหนึ่ง มีตัวไหม กี้ก็เหยื่อหมด โอ้ เหยื่อหมด ครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับ
เฮ้ยมันสะบัด
เอา เห็นไหม โอ้โหเหยื่อหมดมาเก็บไปเลย เท่าไหร่แล้วเนี่ย2 4เท่าไหร่ละ
ห้า
7
หกเจ็ด
7แล้ว
แปดเก้า2 4 7
เฮ้ยหายไปได้วะอันหนึ่ง
เออแล้วก็ว่างั้นแหละ
มันใส่ดึงแล้วหลุดปิ้นออกไปเดี๋ยวดูฝั่งนู้นสองอัน ครับผม
มา
ใช่ครับไปครับนี่สองอันหมดแล้ว
ถ้าหายไม่รู้จะว่าไงแล้วอันเนี้ย
มีตัวเปล่าไม่รู้ เหยื่อหมดแล้วไม่หมดสนุกเลยครับทำเหยื่อคว่ำ ไม่มีตัววะ
อะไรวะน่ะ
ไม่มีตัวไม่มีตัวดึงดิดึงดิดึงมาดิ เห็นไหม
อุ้ยมี
ค่อยๆดึงโอ้ยดึงเข้ามาใส่ถังใส่ถังใส่ถังโอ้โห นี่ครับพี่น้องดูตัว
เร็วๆใส่ค่ะพี่ท็อปว่า
โอ้โห ขึ้นบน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 
บอกแล้วตรงเนี้ยนะ
โอ้โหนี่ครับพี่น้องดูตัว โอ้โหเป็นไง เองโอ้โหถ้ามีเหยื่อสนุกกว่านี้ครับผม มันเลอะเลยครับผม
มันงูเหลือม
สี่ตัว เมื่อกี้ปลาดุกหลุดไปแล้วครับ เหยื่อกับความมาเมื่อกี้ได้เลยได้สี่ตัวนะครับ ครับผมสรุปผลงานครับ ได้ปลาดุกเมื่อกี้ หล่นครับผมจะใส่ถังขึ้นมาเมื่อกี้ตอนท้ายหล่นครับเมื่อกี้หายไปอันนึงครับดึงหายไปไหนไม่รู้ครับ จมน้ำไปประมาณ10 คันดักไป8แค่นั้นแหละลงไป8เหลือ9หายไปอัน กับตัวสวยครับเนี่ย ไม่เล็กครับดูนิ้วฮะ นี่ฮะต้องนิ้วเราผู้ชายเนี่ยฮะเนี่ยดูฮะ ใหญ่ฮะ ตัวกำลังสวยแล้วต้มโค้งกำลังสวยแล้วครับ ครับผมฝาก กดติดตามกดไลค์ช่อง ก็เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ